ท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ให้มา พบพนักงานสอบสวนเพื่อ ลงบันทึกประจำวันนะลงบันทึกประจำวันเท่านั้นนะครับ ว่า มีบุคคลหรือคณะบุคคลเนี่ย ได้แอบอ้างชื่อท่าน นะ แอบอ้างตำแหน่งของท่านและมีภาพด้วยเนี่ย ไปหาประโยชน์ในลักษณะซื้อขายตำแหน่ง
ครับ
นะ ตำแหน่งคณะทำงานของท่านนะครับ ก็คือคณะทำงาน ของรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีของท่านสมคิดเนี่ย มีคณะบุคคลไป แอบอ้างชื่อท่านเนี่ยไปหาประโยชน์ตามที่เป็นข่าวนะครับ ตามที่ปรากฏเป็นข่าวซึ่งวันนี้ก็ได้มาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน นะว่า มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นท่านไม่รู้ไม่เกี่ยวข้องไม่รู้จักกับคนเหล่านี้นะ แล้วก็ไม่มีนโยบายนี้ นะครับ ท่านเป็นคนทำงาน ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะเป็นนักการเมืองน้ำดี นะเป็นสส จังหวัดอุบลราชธานี3สมัยนะ แล้วเคยเป็น รองประธานวิปฝ่ายค้าน ครั้งนี้ท่านก็ได้รับ ความไว้วางใจให้ มีตำแหน่งเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะซึ่งถือเป็นรองหนึ่งเลย เรื่องนี้ท่านรับไม่ได้นะแล้วก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้อง หากมี การเอาชื่อท่านตำแหน่งท่านไปหากิน ไปหาประโยชน์ตามที่เป็นข่าวนะครับ ท่านก็ จะดำเนินคดีจนถึงที่สุดถ้าท่านเป็นผู้เสียหายนะแต่วันนี้ท่านเป็น ท่านให้มาแจ้งความร้องท่านให้มาลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน ส่วนความเสียหาย เกิดขึ้นกับผู้ใดนะครับเป็นผู้ที่ต้องจ่ายเงินจ่ายทองจะมีหรือไม่อย่างไรเนี่ยเป็นเรื่องที่ทางผู้เสียหายจะต้องไป แจ้งความร้องทุกข์เอากับพนักงานสอบสวนเองนะ ชั้นนี้ท่านมาแจ้งท่านมาให้ผมมาลงบันทึกประจำวันไว้ว่าท่านไม่ได้เกี่ยวข้องไม่รู้เห็น นะครับแล้วก็ฝาก เตือนไปยังพี่น้องประชาชนว่า อย่าได้ หลงเชื่อกลุ่มบุคคลมิจฉาชีพตามที่อาจจะปรากฏเป็นข่าวนะครับว่า มีการอ้างชื่อท่านอ้างตำแหน่งท่าน ก็ให้ระวังแล้วก็เฝ้าระวังกันอย่าให้เกิดความเสียหายแบบนี้ครับทำนองนั้นครับ
ครับ ทนายครับทำไมถึงเลือกที่จะลงบันทึกประจำวันเฉยๆครับในวันนี้เพราะว่ามันก็มีภาพมีชื่อของคุณสมคิดชัดมากเลย
อย่างนี้ครับ ในทางคดีก่อนนะ ในทางคดีในทางกฎหมายเนี่ยการจะมาแจ้งความร้องทุกข์ได้นะครับจะต้องเป็นผู้เสียหายนะครับ ผู้เสียหายในฐานะใดๆในตำแหน่งใดๆตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับ เช่นว่าเป็นผู้ ที่ถูกเรียกเงินเรียกทองนะ เรียกรับตบทรัพย์ทำนองนั้นนะครับ ไปหาประโยชน์ ซึ่งท่านเนี่ยไม่ได้เป็นผู้เสียหายนะในทางคดีก่อนนะ
ครับ
ท่านไม่ได้เป็นผู้เสียหายในทางคดี เพียงแต่ท่านถูกแอบอ้างชื่อไป การแอบอ้างชื่อเนี่ยมันไม่ได้เป็นความผิดตามกฎหมาย นะการที่ท่านถูกแอบอ้างนะครับ แต่สิ่งที่ท่านเสียหายที่อาจจะเสียหายก็คือเป็นการเสียชื่อเสียง
ครับ
นะ ในฐานะที่ท่านเป็นผู้มีตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ ในทางการเมือง ก็ ท่านมอบให้ผมมาลง บันทึก ประจำวันไว้นะครับ เพื่อที่จะ ยืนยันว่าท่านไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้อง แล้วก็ ฝากให้ระวังกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้นะท่านไม่มีนโยบายท่านเป็นนักการเมืองน้ำดี มือสะอาด นะครับครับ
ที่ผ่านมาก็พบว่านักการเมืองอะค่ะถูกแอบอ้างในลักษณะนี้บ่อยๆเรามองว่าในส่วนที่เราเป็นทนายเราควรมองว่ามันน่าจะมีกฎหมายที่เข้ามาดูแลสำหรับคนที่ถูกแอบอ้างบ้างไหมคะ
จริงๆกฎหมายที่เข้ามาดูแลเรื่องนี้มันมีอยู่แล้วครับประมวลกฎหมายอาญาก็ครอบคลุมอยู่แล้วนะครับหรือประมวลกฎหมายแพ่งซึ่งเป็นความเสียหายทางละเมิดก็มีอยู่แล้วนะ น่าจะยังไม่ต้องมีกฎหมายเฉพาะมีอยู่แล้วครับกฎหมายเพียงพอที่จะเอาผิดผู้ที่แอบอ้างซึ่งธรรมดาครับ มีทุกยุคทุกสมัยนะครับ คนดีกับคนไม่ดีปนกันนะครับผมก็ยืนยันว่าในฐานะที่เคยร่วมงานกับผู้ใหญ่ ในรัฐบาลอยู่บ้างนะครับ รัฐบาลของ พรรคเพื่อไทยเนี่ยรัฐบาลโดยแกนนำของพรรคเพื่อไทยไม่มีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตประพฤติมิชอบนะฮะ ไม่มีนโยบายนะครับส่วนจะมีคนที่มาเกี่ยวพันบ้างก็เป็นคนที่เราต้องจำแนกแยกแยะกันไปนะครับนะน้ำกับน้ำมันต้องแยกออกไปนะทำความผิดก็ต้องรับผิดชอบไปครับ
หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยคุณสมคิดเครียดไหมคะเพราะว่าด้วยความที่ถูกแอบอ้างเนื่องจากอยู่ใกล้ชิดนายกรัฐมนตรีเนี่ยอาจจะ ส่งผลต่อตัวของท่านนายกด้วยหรือไม่อย่างไรอะ
ท่านมั่นคงนะในเรื่องเกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริตนะเรื่องการทำงานและท่านเป็นคนที่มีเมตตา สูงมีบารมีก็เหมือนต้นไม้ใหญ่นะครับนะ ก็มีพี่น้องลูกหลานเข้ามา พบปะ นะขอความ ช่วยเหลือพึ่งพาท่านเป็นคนที่มีเมตตาสูงนะครับ ก็ไม่ได้มี ใจร้ายใจดำอะไรแต่เพียงแต่ว่าคนที่เข้ามาก็มีหลากหลายนะครับ ท่านก็ ฝากให้พวกเราระวังส่วนคนที่มีประเด็นที่เป็นข่าวที่อ้างชื่อท่านไปเนี่ยท่านยืนยันเลยครับว่าไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องนะครับถึงให้ผมมาลงบันทึกประจำวันนะครับครับ
ครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยไหมครับที่คุณสมคิดเจอแบบนี้
ก็ต้องถือว่าเป็นครั้งแรกนะฮะยังไม่เคยมีประเด็นแบบนี้ท่านก็มีความ เป็นห่วงแล้วก็ฝากให้ผม มาลงบันทึกประจำวันนะครับครับ
แล้วพอเป็นกระแสข่าวไปเนี่ยทางฝ่ายนู้นอ่ะเขามีการติดต่อเข้ามาพูดคุยกับทางท่านสมคิดไหมหรืออะไรยังไงไหมฮะ
เท่าที่ทราบตอนนี้ยังไม่มีครับผมยังไม่มีครับ ครับ ครับ
ทางคุณสมคิดก็ไม่ได้เล่าว่ามีทางคุณต้นอ้อโทรมาพูดคุยหรือยังไงไม่ได้เล่าใช่ไหมครับ
ก็ยังไม่มีผมรับมอบอำนาจมาเพียงการมาลงบันทึกประจำวันนะครับเพื่อให้ เป็นการป้องกันตัวท่านนะครับว่าท่านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้และไม่มีนโยบายนะท่านเป็นนักการเมือง มือสะอาดครับ
ครับ
โอเค
สุดท้ายฝากไปถึงคนที่อาจจะกำลังอยู่ในวังวนของการติดต่อเรื่องการซื้อขายตำแหน่งสักนิดหนึ่งครับเผื่ออาจจะมีใครเอาชื่อของคุณสมคิดไปอ้างอีกเนี่ยครับอยากจะบอกอะไรกับเขาครับ
ก็เท่าที่ทราบจากท่านนะครับ ท่านไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ถ้าเผื่อว่าจะมีใครก็ตามเนี่ยที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้ามารู้จักท่านนะครับก็ขออย่าได้ กระทำการอันไม่ชอบโดยกฎหมายหรือไปทำนอง เรียกรับตบทรัพย์หากินโดยอ้างชื่ออ้างตำแหน่งท่านนะ ท่านไม่เอาและก็ถ้ามีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นก็ท่านก็ จะดำเนินคดีจนถึงที่สุดนะครับถ้าท่านเกิดความเสียหายแล้วก็ ถ้าผู้เสียหายนะครับในเรื่องเกี่ยวกับที่ได้จ่ายเงินจ่ายทองไปแล้วนะครับเกิดความเสียหายใดๆก็ต้องใช้สิทธิ์ <coughs> ก็ต้องรักษาสิทธิ์มาแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนโทษครับ
โทษของการแอบอ้างแบบนี้มันเป็นยังไงครับสูงไหมครับ
โทษของการแอบอ้างเหล่านี้มัน ก็อย่างที่บอกว่าการแอบอ้างเนี่ยมัน ยังไม่ได้เกิดความเสียหายในข้อหาแอบอ้างนะมันไม่มีข้อหาแอบอ้างนะครับ แต่จะมีได้เท่าที่ผมเห็นก็คืออาจจะเป็นเรื่องหมิ่นประมาท นะถ้าเอาชื่อ เอาภาพ เอาตำแหน่งของท่านไปหากินเนี่ยนะครับแต่มันจะต้องมีพยานหลักฐานไม่ว่าจะเป็นพยานเอกสารพยานบุคคลไปถึงว่ามีพฤติการแบบนี้จริงนะครับ ถ้าไปไม่ถึงตรงนั้นเนี่ยเราทำได้เพียง
ลง
ลงบันทึกประจำวันเท่านั้นครับ นะ โอเคนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ